สวัสดีครับท่านผู้ชม อยู่กับผม ไอ้หนุ่มหน้ามนคนติดหอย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  ยาอกแตกเกษตรเซาะกราวกันเช่นเคยนะครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูว่า เวลาเราพบว่า บ่อของเรานะครับ มีการติดเชื้อ เราจะแก้ปัญหายังไงนะครับ มาดูว่าสไตล์การแก้ปัญหาของผมเป็นยังไงนะครับรีวิวบ่อให้ดูก่อนนะครับ นี่นะครับ บ่อนี้คือบ่อที่ผม เลี้ยงเชอรี่ภูทรนะครับ จะบอกเพื่อนๆว่าคือ ผม2-3 วันประมาณไม่ใช่2-3 วัน 4-5 วันที่แล้วนะครับ ผมรู้แล้วว่าไอ้บ่อนี้มีโอกาสที่จะติดเชื้อนะครับ เพราะว่า อะไรเพราะว่าช่วงนี้ผมรับงานอีเวนต์นะครับ ไปเดินแบบบ่อยนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้ดูแลเขาเท่าไหร่นะครับ ก็ได้แก้ปัญหาเบื้องต้นไปแล้วนะครับ ก็คือการแก้ปัญหาก็คือ ผมก็หมั่นเปลี่ยนน้ำบ่อยๆนะครับ ทุกวันนะครับ แต่ทีนี้ผมเลี้ยงแน่นมากบ่อนี้ก็เลย ติดเชื้อหนักเขาเรียกง่าย ๆ ก็คือ เอาไม่อยู่นะครับ ก็ดูอาการมา 3-4 วันแล้วนะครับ ก็แก้ปัญหาไปแล้ว เอาไม่อยู่นะครับ เอาไม่อยู่ทีนี้ผมแก้ปัญหายังไง ผมก็ แก้ปัญหาโดยวันนี้นะครับ พันธุ์ภูทรผมบ่อนี้ก็น่าจะมีประมาณเหลืออยู่ประมาณ50-60 โลนะครับ ผมก็เลยจับต้มหมดเลยนะครับ วันนี้ จับต้มเป็นการแก้ปัญหานะครับ ก็จะมาแก้ปัญหาที่ตัวบ่อเนาะ แก้ปัญหาที่ตัวบ่อแล้วมาดูกันนะครับ ว่าผมจะแก้ปัญหายังไงนะครับ ผมว่า เมื่อทราบแล้วว่ามันติดเชื้อเนี่ย ผมก็อันดับแรกผมก็ทำการล้างบ่อนะครับ อันนี้บอกความตามความตรงอีกนะครับ ตามความจริงอีก บ่อจริงๆมันสกปรกกว่านี้นะครับ คือช่วงนี้ ไปเดินแบบบ่อยนะครับเลย ลืมห่วงหอยนะครับ ก็ไปเดินแบบบ่อย แล้วก็ไม่ได้ดูแลเขาเท่าไหร่ ภาพจริง ๆ มันจะอะละอะลายมากครับ มันจะสกปรกมาก ผมก็ทำการล้างไปแล้วรอบนึงนะครับ แล้วก็ผมก็มาล้างเพิ่มนะครับ เนี่ย ก็ฉีดล้างบ่อนะครับ ฉีดน้ำล้าง อันนี้น่าจะ ล้างรอบที่3แล้วนะครับ ก็ยังมีคราบสกปรกอยู่นะครับ นี่เอานี้นะครับเราก็ฉีดล้าง พยายามล้างให้มันสะอาดที่สุดนะครับ อันนี้ผมล้าง3 รอบแล้วเนาะ วิธีล้างนะครับ วิธีล้าง เมื่อมันติดเชื้อนะครับ เพื่อนๆสังเกตที่ขอบบ่อเนาะ ขอบบ่อเนี่ยเราต้องล้างตั้งแต่ขอบบ่อเลยนะครับ เพราะว่าบางทีเชื้อเขาจะติดอยู่ที่ขอบบ่อ ไม่บางทีครับ มันติดแน่ ที่ขอบบ่อ เราก็ฉีดล้างตั้งแต่ ระดับน้ำขึ้นไปนะครับ เนี่ย ไล่ล้างไปก่อน คือบ่อนี้ต้องภาษาอังกฤษแน่อยากใช้ภาษาอังกฤษกับเขาด้วยเขาเรียกว่าต้อง big cleaning นะครับ ล้างใหญ่นะครับ นี่ล้างใหญ่ ก็ล้างให้สะอาดก่อนนะครับ ครับวันนี้ก็ถือว่างานใหญ่เลยนะครับงานใหญ่ ก็ big cleaning นะครับ ก็ล้างไปเรื่อยๆนะครับล้างจนคือล้างต้องล้างหลายรอบนะครับแล้วก็ ผมจะล้างด้วย น้ำส้มควันไม้นะครับสูตรผมนะครับน้ำส้มควันไม้อันนี้เป็นสูตรเข้มข้นนะครับยังไม่ต้องผสมน้ำนะครับแล้วก็ผ้าชุบน้ำนะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
นี่เลยครับ ก็เทไปงี้เลย เทชุ่มๆนะครับเนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่านี่คราบตะไคร่นะครับอันนี้ถ้ามันมีการติดเชื้อมันติดเชื้อแน่นอนนะครับเราจะต้องทำความสะอาด ให้หมดนะครับก็เอาผ้าชุบน้ำเมื่อกี้นะครับ เราก็ชุบแล้วก็ พยายามขัดๆนะ โอ้กลิ่นน้ำส้มควันไม้คุ้งหอมเตะจมูกเลยครับ ก็พยายามให้มันสะอาดนะครับ นี่ตามซอกตามอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ขัด เอาขี้ตะไคร่เขาออกนะครับ งานใหญ่งานใหญ่ครับอย่าปล่อยให้น้ำเสีย มันต้องมานั่งขัดอย่างนี้นะครับ นี่ปั๊บ ต้องขัดให้สะอาดนะครับเพื่อนๆซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ยากลำบากมากนะครับสำหรับคนซกมกแบบผมนะครับ คนยิ่งขยันขยันอยู่ด้วยมาทำอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ตัวนี้จริงๆมันเป็นระบบน้ำวนนะครับบ่อนี้ผมไม่ได้ทำน้ำวนแล้วนะครับผมจะเอาออกแล้วกัน เพราะว่า คือขี้เกียจไปทำความสะอาดมันนะครับเพราะว่าไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้วอันนี้เป็นระบบ บ่อนี้เป็นระบบถ่ายน้ำทิ้งนะครับ เพราะว่าผมไม่อยากให้ไปติดเชื้อกับบ่อสีทองผมด้วยนะครับผมก็เลยทำการแยกไม่ให้ระบบน้ำจากบ่อนี้นะครับ ไปปนกับบ่อสีทองเนาะ ก็ทำความสะอาดอย่างนี้นะครับ ไปให้ทั่วก่อนนะครับ ผมก็จะพยายามเล่นที่ขอบก่อนนะครับเพื่อนๆเล่นที่ขอบก่อน ไม่หนำใจใส่ไปอีก ใช้แบบเพียวๆนะครับ ไอ้เพื่อนบางท่านไม่มีน้ำส้มควันไม้ก็ไม่เป็นไรนะครับก็เห็น สูตรอีกสูตรหนึ่งบางท่านเขาก็ใช้ด่างทับทิมนะครับเป็นการ ฆ่าเชื้อเหมือนกันนะครับแต่ว่าผมพอดีผม ถนัดน้ำส้มควันไม้นะครับเพราะว่าความรู้สึกผมว่ามันโอเคนะครับมันใช้ดีนะครับ ก็เลยใช้น้ำส้มควันไม้อย่างเดียวนะครับไอ้ส่วนด่างทับทิมผมก็ไม่ได้ใช้นะครับ โอเค นี่ผมจะล้างให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับเพราะว่า ล้างก็ไม่ได้ยากนะครับก็ล้างไปเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวเวลาจะกินเวลาเพื่อนๆเยอะผมทำให้ดูก่อนแล้วก็ใช้น้ำฉีดไปนะครับ น้ำฉีด ล้างไปรอบนึงนะครับ เพื่อนๆเมื่อเราล้างจนคิดว่ามันสะอาดแล้วแหละหรือว่าคิดว่าพอหรือว่าคิดว่าขี้เกียจแค่นี้แหละ ก็แต่ว่าต้องเอาให้ชัวร์นะครับก็คือว่าคิดว่ามันสะอาดแล้วนะ เพื่อนๆก็ใช้นะครับ น้ำส้มควันไม้เนาะ ผมจะใช้น้ำส้มควันไม้นะครับ กับบัวรดน้ำนะครับอันนี้มาตราส่วนใส่เยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับใส่เข้มข้นไม่ต้องละลาย ไม่ต้องละลายน้ำก็ได้นะครับคือให้มันเข้มข้นไว้นะครับ ไม่ต้องมา1กัก2กักนะครับคือใส่ไปเลยนะครับอันนี้พอดีผมเหลืออยู่แค่นี้นะครับ ผมก็ใส่แค่นี้ ทีนี้ก็ ลดไว้ ผมลดกะให้มันทั่ว ลดให้ทั่วปึ๊บปึ๊บ ลดให้ทั่วปั๊บ แล้วก็ พอลดให้ทั่วนะครับเพื่อนๆพอลดทั่วแล้วนะครับ มันอาจจะมีน้ำหยดอะไรปล่อยมันนะครับก็คือ เราใส่ ลดให้ทั่วพื้นที่นะครับแล้วก็ ยังไม่ต้องล้างน้ำนะครับเราจะ เขาเรียกว่าตากบ่อผมจะตากบ่อไว้ประมาณ3วันนะครับเป็นการฆ่าเชื้อไปอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วหลังจากการฆ่าเชื้อประมาณ3วันเนาะผมจะตากบ่อไว้ประมาณ3วัน ปุ๊บหลังจาก3วันนะครับเราก็เอาน้ำนะครับมาล้าง ก็ไม่ต้องล้างดีมากนะครับก็ เอาน้ำฉีดๆนะครับฉีดๆแล้วก็เติมน้ำแล้วก็เอาหอยลงเนาะ บอกเทคนิคนิดนึงนะครับ ถ้าเราล้างบ่ออะไรอย่างนี้นะครับ เวลาเอาหอยลงนะครับเราเอาหอยลงก่อนแล้วครับแล้วค่อยเติมน้ำนะครับ น้ำหอยเขาจะไม่ช็อกน้ำนะครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับเรื่องเล็กๆน้อยๆช่องคนติดหอยเราก็นำมาลงนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับพอเป็นแนวทางนะครับว่า ถ้าเกิดปัญหาที่ หอยติดเชื้อควรจะทำยังไงนะครับอันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับไว้บางทีเผื่อเป็นตัวเลือกหนึ่งสำหรับการตัดสินใจที่จะทำเนาะก็ แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ อันนี้ก็เป็นทิปเล็กๆน้อยๆผมเอามานำเสนอเพื่อนๆนะครับ ก็ช่วยกดติดตามช่องคนติดหอยไว้นะครับ เพราะว่าเรื่องราวสาระดีๆเกี่ยวกับหอยยังมีอีกแน่นอนครับท่านผู้ชม เมื่อก่อนจับหอยแล้วเสียตังค์ตอนนี้ดีใจจัง ได้ตังค์เพราะจับหอยขอบพระคุณครับ เป็นไงบ้างล่ะหอยสีทองจ๋า ฉันรักพวกเธอแค่ไหนเห็นไหมดีนะฉันเป็นคนฉลาดฉันไม่เอาระบบน้ำวนจากบ่อนู้นมาใส่พวกเธอด้วย ไม่นั้นพวกเธอต้องแย่แน่นอนเลย ฉันรักพวกเธอนะหอยสีทองจ๋า